ถ้าสติยังไม่เห็นถูกเนี่ยรู้ผิดหมดแหละเป็นมิจฉา เพราะฉะนั้นสติมันยังต้องเห็นถูกก่อนเห็นอะไรเห็นตัววิญญาณนั่นแหละเห็นความรู้สึกนั่นแหละ เห็นถูก มันถึงจะรู้ถูกไอ้รู้ตัวเนี้ยมันถึงจะรู้ถูก มันถึงจะไม่มีสัญญาสังขารครอบงำเพราะมีสังขารจึงมีวิญญาณไงเราไปคอยรู้อยู่นั่นแล้วก็หยุดเอารู้ตัวนั้นไปเกาะลมบ้างเกาะพุทโธบ้างเกาะนะโมสังโฆบ้าง นั่นแหละรู้ผิด เพราะมันขาดตัวเห็นเห็นถูก สติก็ได้ไปฝึกเอาเลยไปจับตัวรู้นะเราคิดว่าตัวรู้นะเป็นสติ คอยจับตัวรู้ไม่ให้มันหายก็เลยรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดแล้วก็รักษาไว้พอเผลอไปมันก็มีการเผลอใช่ไหมก็ไม่เข้าใจก็คอยไปบล็อกให้เป็นออโต้ไปบล็อกกับลมไว้ อย่างเงี้ย นั่นแหละเขาเรียกว่าเห็นผิด ไอ้รู้ผิดมันจะเห็นถูกได้ยังไงเพราะตัวเองรู้ผิดตั้งแต่แรกแล้ว มันต้องเห็นถูกเห็นอะไรเห็นตัววิญญาณนั่นแหละเห็นความไม่เที่ยงของมัน นะฮะ อืม ทำไมวิญญาณมันถึงเข้าไปรับรู้อารมณ์แล้วมันมีบีบคั้นก็มันมีมโนอยู่เราจะเห็นมโนเนี่ย สติมันต้องเห็นวิญญาณให้ได้แล้ววิญญาณตัวนั้นเราต้องปล่อยมันวางก่อนอย่าไปอยากรู้อย่าไป ไม่ใช่ว่ารู้คิดแล้วก็หยุด หยุดคิด ไม่ใช่อย่างนั้นมันหลง มันไม่ใช่การเห็นถูก สตินี่สอนกันมาสองพันปีแล้วไปจับตัวรู้หมดแหละ การเห็นถูกมันถึงจะรู้ถูกพุทธเจ้าถึงบอกให้เห็น ให้เห็นที่ถูกเห็นอะไรเห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ไม่ใช่ไปรู้ถูก มึงต้องเห็นเห็นความรู้สึก ความรู้สึกนั่นคือตัววิญญาณ ในวิญญาณนั่นมันมีมโนวิญญาณอีก เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไป จับตัวรู้จับตัววิญญาณจับตัวมโนไว้ไปรู้พอมันคิดขึ้นมาก็ไม่คิดต่อหยุดคิด อืม ไม่ใช่อย่างนั้นทีนี้ก็ไปได้ความสงบนิ่งตัวนิ่งตัวว่างตัวโล่งก็ไปแช่อยู่นั้นมันไม่มีความเห็น ไม่เห็นตัวไม่มีวันที่จะเห็นมโนวิญญาณ ถูกไหมล่ะ เออก็รู้อยู่นั่นน่ะจับตัวมันอยู่แล้วจับตัวกิเลสอ่ะ มันก็หลงหมดแหละ เพราะฉะนั้น เวลามันคิดทำยังไง ต้องเห็นมัน รู้มันรู้อยู่แล้วเพราะมันออกมาจากตัวรู้นั่นแหละ ไอ้จิตมันออกมาจากตรงนั้นแหละตัววิญญาณนั่นแหละจิตมโนวิญญาณผุดออกมาตรงนั้นแหละผุดออกมาปรุง นะฮะเพราะฉะนั้นใครไปจับตัววิญญาณเสร็จมันกลายเป็นรู้ถูกรู้แล้วหยุด พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าเพราะมีสังขารจึงมีวิญญาณไง พอคิดแล้วค่อยรู้ทีหลังแล้วครับ ไม่คิดต่อปล่อยวาง เออแล้วก็สงบแล้วก็ใจฟู แล้วก็ปรุงแต่งต่อว่าเออนี่แหละใช่ เออถูกแล้วเออมันว่างนี่หว่ามันนิ่งมันไม่มีอะไรไอ้นั่นแหละมันปรุงสอนหมดเลยตัวมโนวิญญาณเนี่ยมันก็กลับเป็นกับดักของกิเลสอยู่ตรงนั้นแหละ ไอ้พวกเนี้ยพวกโง่ หลงแล้วอวดฉลาดอยากสอนเขาทีเนี้ยพอรู้แบบเนี้ยเขาเรียกว่ารู้ผิด เออ สัมมาทิฏฐิคือเห็นถูกนะฮะ มันถึงจะรู้ถูกต้องเห็นถูกก่อน เออ เห็นอะไรเห็นด้วยสติปัญญาแบบพุทธะแบบพุทธเจ้า ไม่ใช่ไปปรุงแต่งแล้วก็อ๋อรู้อย่างนี้รู้ถูกนี่ว่าพอมันคิดเราไม่ต้องไปตามความคิดเออปล่อยความคิดไป เออแล้วก็ได้ความสงบขึ้นมา อืมแล้วก็คิดต่อว่าเออนี่แหละทางที่ถูกต้องใช่เป็นปัญญาหลงสัญญาสังขารหลงมโนหลงเงาจิต นะฮะเพราะฉะนั้น เวลามันปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยมันก็ปรุงของมันเราต้องเห็นไง เราต้องเห็นให้ได้ต้องเกิดญาณตัวนี้ให้ได้ อืม ตัวรู้นั่นมันถึงจะรู้ถูกนะฮะ มันถึงจะไม่มีตัวผู้เข้าไปรู้มันถึงจะเกิดการวางเฉยอุเบกขาขึ้นมาได้ไม่งั้นไม่มีไอ้รู้เนี่ยไอ้ที่มันปรุงแต่งกันนะวางเฉยเนี่ย มันไปทำเอามันไปคิดเอาว่าวางเฉย มันไม่ได้วางเฉยจริงๆหรอกเพราะมันไม่มันขาดตัวเห็นถูก ขาดสติที่ที่เป็นสัมมา มันเป็นมิจฉาสติคือการไปเพ่ง อืมไปเพ่งความรู้สึกไปจับตัวรู้ไว้ ถูกไหม จับตัวรู้ไว้ เพื่อจะให้มันรู้ตัวทั่วพร้อม เออเพื่อจะให้ไอ้มันกลัวเวทนาไงกลัวความคิดกลัวอะไรจับตัวรู้ไว้พอมันคิดจะปัดทิ้งไงไปหยุดคิดไง อืมแต่ไหนได้มันรู้ทีหลังเลยมันคิดไปแล้วเออไปรู้ทีหลังเพราะ เพราะคิดจึงมีไงที่เขาบอกอ่ะ อืม แต่เขาก็ไม่เข้าใจหรอก พุทธเจ้าบอกว่าเพราะเพราะมีสังขารจึงมีวิญญาณเพราะคิด จึงรู้สึก ถูกไหมจึงรู้ว่ามันคิดที่จริงมันทำงานด้วยกันไง เราต้องปล่อยมันให้มันทำงานด้วยกันไง แต่เราไปจับมันไว้อะแล้วก็ไปปฏิเสธความคิดความรู้สึกแล้วเอาตัวรู้เนี่ยไปอยู่กับลม ไปเจริญลมไปเจริญพุทโธ ไปอยู่กับจับการจับเชือก จับลูกประคำ ไปอยู่กับการสวดมนต์ไปอยู่กับสมาธิอยู่กับความนิ่งๆโล่งๆว่างๆไปอยู่ในฌานอย่างเงี้ย มันคือวิธีที่ผิดมันรู้ผิดมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันไม่ใช่สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิคือเห็นถูก มรรคข้อแรกคืออะไร
เอาไหม
เออคืออะไร
การเห็นชอบเห็นถูก
เออเห็นไหมใครบอกว่ารู้ชอบรู้ถูก มีไหม มันต้องเห็นชอบเห็นถูกมันถึงรู้ถูกใช่ไหมเห็นว่า มันต้องอาศัยสติกับ รู้เนี่ยรู้ที่เรารู้เฉยๆเนี่ยรู้เอาเวขารู้วางวางวางไว้อย่าไปจับตัวรู้เนี่ยตัวปัญญาเนี่ยมันถึงจะเกิดปัญญาใช่ไหม การเห็นถูกก็คือ เห็นเห็นเห็นอะไรเห็นจิตมันทำงานใช่ไหมเห็นนิสัยตัวเองมันถึงจะรู้อ๋อเห็นกิริยาว่ากูกำลังคิดไม่ดีนี่หว่าเนี่ยมันก็ถึงจะรู้ถูกถึงจะเกิดปัญญานี่แหละสัมมาทิฏฐิข้อแรกคือการเห็นถูกเห็นอะไรเห็นสิ่งที่ตัวเองพฤติกรรมของตัวเองไม่ใช่รู้ถูก เออรู้เนี่ยมันเป็นตัวกิเลสอยู่แล้วมันมีกิเลสซ่อนเร้นอยู่เพราะฉะนั้นการที่รู้รู้ถูกต้องรู้พฤติกรรมรู้สันดานรู้ความ จิตของตัวเองอะที่มัน มันโลภมันโกรธมันหลงมันอยากได้อยากดิบอยากดีอะไรอย่างเงี้ยอยากร่ำอยากรวยโกหกมดเท็จอย่างเงี้ยการเบียดเบียนนั่นแหละ ตัวรู้ตัวเนี้ยตัววิญญาณที่มันอิสระอยู่ในที่เราปล่อยวางเนี่ยมันถึงจะคลายตัวตัวเห็นผิดออกมาไอ้ตัวรู้ผิดออกมาได้ นะฮะมันต้องให้ตัวนี้ทำงานไม่ใช่ไปจับมันไว้ ไปจับมันไว้มันก็เลยกลายเป็นหนผิด ไอ้รู้ผิด อืมเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะครับไม่ใช่สัมมา เพราะฉะนั้น ข้อแรกพุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้วเห็นชอบ อืม เห็นอะไรเห็นว่าไม่ใช่ตัวใช่ตนไง ก็เห็นอุเบกขาเนี่ย ที่เป็นตัวเป็นตนน่ะมันเป็นตัวมโน วิญญาณขันธ์ไม่ใช่ตัวใช่ตนสังขารขันธ์ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวใช่ตน สัญญาขันธ์ไม่ใช่ตัวใช่ตน เวทนาขันธ์ไม่ใช่ตัวใช่ตนรูปขันธ์ไม่ใช่ตัวใช่ตนเพราะมันถ้ามันตัวตนเราต้องไม่ตายใช่ไหม ถูกไหมคุณยาย เราต้องเป็นอมตะสัญญาต้องอยู่ตลอดกาลแล้วพระพุทธว่ามันไม่ใช่ตัวใช่ตนยังไงก็สัญญาก็ยังไม่เที่ยง เออมึงจำแป๊บนี้มึงจำได้แล้วมันก็หายไปมันก็จำเรื่องอื่นขึ้นมาเห็นไหมล่ะ เออปฏิเสธไม่ได้ห้ามไม่ได้ สังขารขันธ์มันก็ปรุงเรื่องนี้เดี๋ยวมันก็ปรุงเรื่องนั้นตามสัญญาไง สัญญาไปทางไหนจำได้มันก็ปรุงตามอันนั้นวิญญาณขันธ์น่ะวิญญาณขันธ์ก็ไม่เที่ยงพอมันไปรู้ว่า เอามันไปเห็นต้นไม้มันจำได้ต้นไม้มันปรุงว่าต้นไม้มันก็รู้ต้นต้นไม้แล้วไปเห็นอย่างอื่นมันก็ทำงานของมันอย่างเงี้ยมันไม่เที่ยง เขาเรียกว่าเห็นถูกเห็นพฤติกรรมการทำงานไม่ใช่รู้ถูกรู้มันรู้อยู่แล้วกับวิญญาณมันรู้อยู่แล้ววิญญาณขันธ์น่ะ เออแต่มันรู้แบบผิดเพราะมันมีตัวมโนวิญญาณ อืมเพราะเราไปจับมันไว้ แล้วก็ปรุงแต่งเป็นสัญญาขึ้นมา นึกออกไหมฮะบางทีก็ไปจับมันไว้แล้วเพ่ง ไปกอดมันไว้ไอ้กอดผู้รู้นั่นแหละที่กอดผู้รู้นั่นแหละเพราะอยากรู้ไงอยากรู้ว่าเออนิพพานเป็นยังไง เอออยากหลุดพ้นอย่างเงี้ยนั่นแหละ อืม เลยกลายเป็นตัวอยากความรู้สึกวิญญาณนั่นมันก็เลยมีตัวอยากเข้าไปผสมก็คือตัวมโนวิญญาณ อืมทีนี้พออยากรู้อย่างนี้ก็ต้องหาวิธีการ รูปแบบขึ้นมา ก็เอาขังวิญญาณไว้ทีเนี้ยนั่นแหละเขาเรียกว่ารู้ผิด ไม่ใช่รู้ถูก ความเห็นการเห็นเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าปล่อยให้มัน สบายแล้วลึกรู้ฮะ เออวางไปเลยตัววิญญาณน่ะ เดี๋ยวไม่ต้องอยากรู้อะไร เห็นถูกอย่างเดียว เดี๋ยวมันจะผุดขึ้นมาให้เห็น เออเนี่ยคือญาณ คือสิ่งที่พระเจ้าสอนคือพุทธะคือมรรค มรรคคือการเห็นชอบเห็นถูกข้อแรก เออเห็นอุปนิสัยเห็นกิเลสเห็นการทำงานของขันธ์ ไม่ใช่รู้ เออไม่ใช่รู้แจ้งไม่มีทางหรอกมันต้องเห็นเห็นแจ้งก่อนมันถึงจะรู้แจ้งถ้ามันไม่เห็นแจ้งมันจะรู้แจ้งล่ะมันหลง เพราะในวิญญาณขันธ์ไอ้ที่มันรู้อ่ะรู้แจ้งมันมีตัวกิเลสตัวมโนอยู่ ที่มันเข้าไปรู้แล้วมันจำมันยึดมันเก่งตัวเนี้ยมันสอนเก่งมันจำได้แม่นหมดเลย แล้วมันมีฤทธิ์มีเดชด้วยไอ้ตัวเนี้ย อืม เขาเรียกว่ามานะ ทิฏฐิมานะ มันเข้าขั้นละเอียดไงเข้าเข้าไปถึงตัวมโนวิญญาณไปจับตัวมโนวิญญาณมันเป็นมานะเลยนะ มันจะทิ้งขันธ์พวกนี้มันจะทิ้งกายหยาบมันจะทิ้งสัญญา สังขาร เวทนาเวทนามันจะทิ้งรูปทิ้งเวทนารูปกายละเอียดอะ เพราะมันไปจับเอาตัวรู้ใช่ไหมล่ะตัวมโนวิญญาณน่ะกับวิญญาณไว้อะไปจับเอาตัววิญญาณแล้วก็จับเท่ากับจับตัวมโนวิญญาณไปขังมันไว้อะ เออมันก็จะต้องทิ้งกายดิเพราะมันอยู่รู้อยู่ข้างในอึดอัดเห็นไหมที่คุณเป็นน่ะ มันก็บ่นอยู่ของมันนะเออเนี่ยใช่อาจารย์วิทย์โอ้เราตามหาผู้รู้แล้วเราเจอมันก็ปรุงมันอยากอิสระเหมือนกันมันก็ได้บีบคั้นคุณ ถูกไหมคุณก็ปล่อยไม่เป็น ถูกไหมล่ะฮะปล่อยตัววิญญาณนั้นไม่เป็นพอไปจับเอาตัวรู้ตัวนั้นมันก็บีบคั้นตัวมโนวิญญาณเลย อ่ามันก็อย่าเกิดความอยากอยากหลุดพ้นถามว่าดีไหมก็ดีมันต้องมาปลดปล่อยไงผมก็จะบอกวิธีไง อืม ว่ามันเป็นยังไงการปลดปล่อยวิญญาณมันต้องวางมโนวิญญาณเราต้องวางวิญญาณก่อนเพื่อจะให้มโนวิญญาณมันออกเอาสาวะมันขละออกมาเป็นสัญญาสังขารปรุงแต่งออกมา ให้เราเห็น อืมเราก็อย่าไปจับตัวรู้ อย่าไปปรุงต่ออย่าไปอยากรู้อะไรอย่าไปเก่งกับมันอย่าไปจำมันสอนเราเก่งหมดเลยไอ้ตัวมโนวิญญาณเนี่ยมันจำได้ตัวไหนมันสอนได้หมดมันฟังอาจารย์พูดมันก็เก็บไปเป็นสัญญาแล้วมันก็จำเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าอย่าคิดตามคำพูดอาจารย์ฟังไปแม่งงั้นได้ไม่ได้ก็ช่างมัน อืมอย่าไปอยากปล่อยวางไว้เฉยๆเดี๋ยวสติมันจะทำงานเอง ตัวญาณตัวเนี้ยตัวเห็นถูกตัวสัมมาทิฏฐิตัวเห็นชอบนี่แหละมันจะเห็นเองเห็นอะไรเห็นตัวเองนั่นแหละพฤติกรรมของตัวเองทั้งหมดแหละ นั่นแหละ วิธีของอาจารย์ไม่ใช่การดับทุกข์ไม่กะไม่ใช่การทำให้พ้นทุกข์นะครับพ้นไม่ได้เพราะเรามีขันธ์ห้าแล้ว ยังไงก็มีความจำอารมณ์อะไรที่เราจำได้พอใจไม่พอใจมันมีอยู่แล้วเราปฏิเสธไม่ได้มันต้องมีทุกข์แต่จะทำลายตัวยึดติดในทุกข์ตัวมโนวิญญาณ รูปละเอียดที่มันไม่เคยตายนั่นแหละตัวตนรากเหง้าของเราคือรากเหง้าของกิเลสก็คือไอ้น้ำไอ้ตะกอนน่ะ ที่นอนเนื่องอยู่ในน้ำอ่ะ นั่นแหละ ตัวนี้แหละ ไม่งั้นไม่มีทาง เออ เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่า เป็นพระอรหันต์แล้วพ้นทุกข์หลุดพ้นแล้วจะพ้นทุกข์ไม่พ้นมันก็ยังมีการกระทบกระทั่งอยู่ชีวิตเรายังไม่ตายมันยังมีหิวมีเวทนาอยู่ ถูกไหมฮะมีสุขมีทุกข์มันเป็นเรื่องของมันทีเนี้ย เราจะพ้นทุกข์ตอนที่เราตายแต่เราไม่ไปเกิดต่อแค่นั้นไงปิดประตูภพภูมิไงคือชาติสุดท้ายไงครับทำลายตัวมโนตัวนั้นมโนวิญญาณนั่น ตัวนี้ต่างหากที่ผมบอกแล้วเราจะอิสระพอเราทำลายตัวมโนเราจะใช้ชีวิตแบบ happy ก็ยังมีอารมณ์ทุกอย่างแล้วมีการกระทบมีอะไรแต่เราไม่มีตัวบีบคั้นเป็นตัวอิสระแล้วแค่นั้นเอง นี่คือตรงนี้คือการ พ้นจากสภาพของจิตมโนวิญญาณทำลายทั้งหมดเลยเหลือแต่ขันธ์ห้า นะฮะก็ยังมีพอใจไม่พอใจเหมือนเดิม อืมอะไรกระทบดีก็ดีความรู้สึกมันก็ดีตามเรื่องตามราวของมันไงดีมันไม่เที่ยงมันก็ดับไปเพราะไม่มีผู้เข้าไปยึด มันก็กลายเป็น อ่าสัญญา อ่าอารมณ์แบบสุขก็สุขแบบน้ำใสอ่ะไม่มีตะกอน ทุกข์ก็ทุกข์แบบน้ำใสไม่มีตะกอนนึกไหมคิดก็คิดแบบน้ำใสไม่มีตะกอน จำก็จำแบบน้ำใสไม่มีตะกอน เวทนาอารมณ์พอใจไม่พอใจก็แบบน้ำใสไม่มีตะกอนนั่นไง ตัวนั้นแหละเพราะไม่มีตัวมโนวิญญาณทำลายตัวนั้น พุทธเจ้าท่านทำลายตัวนั้นอ่ะ และท่านรู้ระบบวงจรท่านเลยเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเป็นศาสดา ที่จริงท่านตอนแรกท่านเป็นพระอรหันต์เฉยๆ คือทำลายตัวนี้แต่ท่านยังไม่รู้ระบบมันเผยแพร่ทำไม่ได้ เอาไปช่วยคนไม่ได้ ว่ากิเลสมันอยู่ตรงไหนพอพระองค์ตรัสรู้ตรงเนี้ยเข้าใจตรงนี้อ๋อตัวมโนวิญญาณนี่คือกิเลสมันเหมือนตะกอน ฝุ่นละอองในน้ำมันพร้อมที่จะขุ่นมาเมื่อเมื่อไหร่ก็ได้ต่อให้น้ำใสถ้ายังมีฝุ่นตะตะกอนอยู่เนี่ย ละอองตรงนี้มันก็สามารถขุ่นได้เพราะมันละเอียดใช่ไหมตัวเนี้ยต้องทำลายให้สิ้นซาก นั่นแหละพระองค์ถึงเป็นศาสดา เพราะพระองค์เข้าใจทั้งหมดเลย ว่าจะเอาตะกอนที่ออกไปยังไง นะฮะ อืม เพราะฉะนั้นวาง อย่าไปอยากรู้อยากอะไร ไปทำอะไรก็ไม่ได้กับมันหรอก อย่างเก่งก็สบายแต่ไม่พ้น ตาตะกอนไม่หมดต่อให้เหลือตะกอนจึ้งเดียวเนี่ยน้ำใสๆมันมันลอยขึ้นมาอันเดียวมันก็ยังมันก็ยังมีใช่ไหมถึงมันไม่สามารถทำให้ขุ่นได้ แต่มันก็ยังมีตะกอนตัวนั้นอยู่ ก็มันยังไม่บริสุทธิ์ใช่ไหมล่ะ เออแค่นั้นเองน้ำก็ยังไม่บริสุทธิ์ อืมยังมีเชื้อโรคอยู่ยังมีเชื้ออยู่ ถูกไหมฮะนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ยังมีจุด ที่ยังไม่บริสุทธิ์ที่ยังมีอยู่ ยังทำลายเชื้อไม่หมด น้ำแห้งไอ้กอกตะกอนตัวนั้นก็ยังอยู่ใช่ไหม ถูกไหมเออมันไม่ได้หายไปไหนเพราะเรายังเอาออกจากน้ำไม่ได้ถ้าน้ำใสน้ำแห้งก็แห้งไปเลยไม่มีตะกอนแล้ว น้ำแห้งก็เหมือนชีวิตเราอะตายไปแล้วก็ไม่มีตะกอนค้างอยู่และไอ้ตะกอนตัวเนี้ยพอน้ำมาชีวิตใหม่มามันก็มีตะกอนลอยขึ้นมาเหมือนเดิมตะกอนตรงนี้ไม่หมดใช่ไหมล่ะ แค่นั้นเอง แล้วไอ้ตะกอนตัวเนี้ยพอมันอยู่นานๆมันก็แตก แตกกระจายได้เหมือนเดิม อืม นั่นแหละ เพราะฉะนั้น เนี่ยที่ผมบอกว่าวางไม่ต้องอยากรู้อะไร รู้ไปก็ไม่จบ ฟังผมอย่างเดียว